สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดทุกคนเนาะ มื้อนี้ข้อยมีโอกาสได้เข้าโคนะทุกคน มื้อนี้ข้อยสิโค่หมูกินเนาะ ซี้นหมูซื้อมาแต่เมืองพู้นละ ซื้อหมูโลนึงทุกคนเอ้ย ไปเบิ่งกันเลยเนาะ นี่เด้อทุกคน ตอนนี้ข้อยก็ได้ใส่ซี้นเรียบร้อยแล้วเนาะ สิโค่หมูกินเนาะ ไฟก็บ่ลุก ลมแรงทุกคนเอ้ย โค่หมูใส่ผักกะหล่ำ เต็มแล้วเรียบ ตอนนี้ข้อยก็สิเต็มใส่น้ำทุกคน อือฮึ ลมแรงทุกคนเอ้ย ไฟเลยบ่ลุก เป็นหวัดอยู่ เป็นหวัดเป็นไออยู่เลย ดำมันบ่แจ้ง กล้องก็บ่แจ้งคัก รอให้หม้อฟดจักหน่อยจั่งใส่ผัก อืม ตอนนี้ข้อยก็สิมาใส่ผัก ผักกะยาวซอยยาว ใส่ผักหลายๆข้อยมักกินผักนะทุกคน ลมแฮงหม้อเลยบ่อยากฮ้อนเท่าใด อากาศมันสิหนาวๆ เป็นหวัดเป็นอะไร หนาวแฮงอยู่บ้านตอน ใส่ผงชูรส ใส่กะโคตรลึกเลย เบิ่งตอนนี้ นี่ มีแต่ผักเนาะ ข้อยมักกินผัก ข้อยก็เลยใส่ผักหลายแหน่จักหน่อย มาเด้อทุกคนกินข้าวเขาก็ได้ตักมาแล้วเนาะเฮ็ดกินเรียบร้อยมากินข้าวตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วนะทุกคนหิวข้าวเพิ่นตากินอิ่มนะเล่นเลย มาเด้อมาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวโคหมูเลยทุกคนเข้ามาเข้ามากินคนเดียวนะคนความดื้อยิ้มนะยิ้มเอายิ้มทำไมบ้างยิ้มอ่ะเนี่ยโชว์กับบอใช่เฮ้ยเบิ่งก่อนนี่ไงตัดผมใหม่ชอบไหมชอบไหมบ้างหืมเหลือแหกไม่เลยบ่จ้างครับอยู่เผามันสะมันเลยหน้ากำลังพูดไปมั้งเป็นตาคือดื้อแห้งเป็นหวัดอ่ะทุกคน คลิปข้อยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคน ขอกินข้าวก่อน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยในคลิปต่อไปเด้อทุกคน บ๊ายบาย